เริ่มรำคาญนั่นไง
อุ้ย มาเป็นคลื่นเลย
นั่นไงโอ้โหแล้ว
ดูน
แล้ว
ตึงมือเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเลยวัด
โอ้ย คันหักแล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเมย์กำลังเดินทางไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีทักทาย FC ชาวจังหวัดสุพรรณด้วยนะ แต่ว่าคืนนี้นะคะเมย์จะไป พักที่บ้านน้องสาวก่อน แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยเริ่มตกปลา ที่มาตกปลา ดูดิเนี่ยขายแห้วเต็มข้างทางเลย ดูดิเนี่ยแห้วกระจับ โอ้โหทุกร้านเลยอ่ะดูดิวันนี้เรามาพักที่บ้านของ Enjoy นะคะวันนี้อยู่ที่สุพรรณบุรี
เดี๋ยวนี้พี่เมย์ต้องใส่
นี่ขนาดไหนอ่ะคือรู้ว่าเมมี่จะมาตกปลาใช่ไหม เตรียมปูพรมเรือให้เลย เป็นยังไง
VIP สุด
เรือสวยมากอันนี้เรือกี่ฟุตจอย
ๆ12 ฟุตครึ่ง
12 ฟุตครึ่งอุ้ยใหญ่อยู่นะ นี่สำหรับงานเขื่อนนะ คลองอะไรก็ได้ ไทยมารีนะคะทุกคน
คาดว่าจะเสร็จในไม่กี่วันนี้
สรุปว่าพี่ได้ลงเรือลำนี้ไหมเนี่ย
ได้อะไปยืนแค่ตรงนี้ก่อนนะ
ทุกคนอันนี้อะไรรู้ไหมเท่มาก
ถังใส่
ถังใส่ปลาถังใส่ปลา อันนี้เอามาเขาเรียกว่า DIY เองนะคะ
ใช่
นี่คืออะไรอ่ะ
มันเป็นเรซิน
อ๋อเรซินแล้วเอามาทา
ใช่
ปูเองทำเอง
ใช่แล้วทุกอย่างตัดไม้เองเดี๋ยวเราปูกันต่อเพื่อให้ทันพี่เมย์ได้ลงเรือ
สุดยอด ต้องทันดิ
เดี๋ยวเอาคาวปลาขึ้นเรือหน่อย
นี่
อยากล้างพรมอยากล้างพรมใหม่
เฮ้ยหวั่นใจมากเลยเนี่ยมาหาย Enjoy ทีไรเนี่ย ไม่เคยได้ปลาเลยเชื่อปะ ทุกรอบอ๋อเอามาทาเรซินก็คือไม่ให้น้ำมันซึมเข้าถูกไหมแล้วก็เราก็มาแปะพรมอีกทีหนึ่ง วิธีการปูพรมเรือนะครับ อันนี้กาวเลยอะ
กาวยาง
ติดกาวใช่ไหมยอมรับมา
ใช่
จอยเป็นสาวสุพรรณบุรีไหนพูดแบบภาษาสุพรรณบุรีทักทาย FC ดิ
วีพูดเนอร์เหรอจริงๆแล้วหนูเป็นคนที่พูดไม่เนอร์เลยจริงๆ
ไม่เนอร์
ไม่เนอร์ไม่เนอร์เป็นคนที่พูดกรุงเทพเลยไม่เคยเนอร์เนอร์ไม่เป็น
ทำช่องไว้ เป็นสวิตช์ control ไฟ control ปั๊มน้ำ ห้องขังเหยื่อ มัน
แผง control
แล้วแต่ว่าเราจะใส่เป็นอะไรไฟเรือ
โอ้มีไฟ
ปั๊มน้ำระบายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องมีระบบอะไรอะ
ใช่
ปั๊มน้ำเข้าออก
ใช่
ไหนจะมีเครื่องอีกมี MotorGuide อีกเอาจริงนะมีเรือลำนึงเนี่ย เรื่องเยอะมาก ประมาณเท่าไหร่เครื่อง25แรงเนี่ยกี่บาท
50,000 กว่าบาท
โอ้แค่เครื่อง25แรงทุกคนก็50,000แล้วนะ ถ้าเครื่อง 50แรงไม่ไปแสนกว่าเลย
ใช่ กับประมาณ90,000 90,000 กว่า
อันนี้มอเตอร์ไกด์มือไปก่อนนะสปอนเซอร์ ฟุตคอนโทรลใครจะเข้าก็เข้าได้นะ
เข้าได้ เรือสวยแล้วค่ะแต่ฟุต
เรือสวยแล้วค่ะแต่มอเตอร์ไกด์เนี่ย อ่ะเดี๋ยวคืนนี้คาดว่าจะเสร็จแน่นอนเดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้เลย
พี่เมย์เขาจะเอาคาวปลาขึ้นเรือให้
ปรื๊ด รอชม เรือ Enjoy เสร็จไม่ทันก็เลยต้องใช้เรือพี่บอย MK แทนลากตรงมาจากนครปฐมเลยค่ะเช้านี้เราอยู่กันที่บ่อดินสุพรรณบุรีค่ะเป็นบ่อดินขนาดย่อมน้ำเริ่มขึ้นแปะหญ้าเราก็มาตามหาปลาชะโดกันสักหน่อยลงเรือตีไปได้ครึ่งชั่วโมงแรกเริ่มใจหายไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรใดๆทั้งสิ้นเหมือนไม่มีสิ่งมีชีวิตอะทุกคนอาจารย์สมชายบอกว่าปลาชะโดที่นี่ไม่ค่อยกัดเหยื่อปลอมเพราะว่าลูกเหยื่อเยอะเกินไปและมีความระแวดระวังตัวสูงมากเหยื่อดังๆเนี่ยไม่แตะเลย
แทน ค่ะ ลง ค่ะ คน พร้อม ไป จะชอบกัดเหยื่อแบบ action ตีน้ำเบาๆ
วันนี้เมย์ก็เลยจัดเด็กตกปลา airline มาเลยค่ะตรงงานสุดเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้จะรอดไหม
จากนี้มูเมียมันหมด นั่นไงนั่นไง
นั่นโอ้โห
ช่อนปะ
ช้อนช้อนช้อน กัดเริ่มรำคาญนั่นไง
อุ้ยอุ้ยนี่อุ้ยหมาเป็นคลื่นเลย
ปลานิลหรือเปล่า เหมือนปลานิลเลย
โอ้โห
ไม่ใช่ครับไม่
เฮ้ยเราก็
น่าใช่ปลานิล
ไอ้นี่แล้วนะ เฮ้ยมันไม่เอาอ่ะเฮ้ยมันตามจริงด้วยอ่ะ
น่ะ เฮ้ย มันติดไม้
ครบรอบ
นั่นไง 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 โอ้โหแล้ว
โดนจนได
สวย
ปลาอะไร
้
โดนจนได้
โดนจนได้ชะโดดิครับปลาอะไรล่ะครับผม
โดนแน่จะกัด
ลองสวิงไหม
เดี๋ยว เอาไปนอนพอดี
มันนอนอยู่พอดีตุ้ม
ตุ้มจุ๊บหรือว่าช้อน
จุ๊บนึกว่าช่อน
เหมือนชอบโอ้โห หลาก
โดนแล้
อุ้ย ตึงมือเลย
ว ว้าว
ตึงมือเลย อย่าหลุดนะลูก
โดนแล้วครับนี่
โอ้โห
โอ้โห
ยอดค่ะ
อุ้ยมีซ้ายมีซ้าย
ตัวดำเลยค่ะ
โดนแล้วครับนี่
สุดยอดค่ะอุ้ยไซส์ตึงจ้ะ
โอ้ย
กัดดัง
โดนแล้วครับ
โอ้
โอ้
ผม
ย
ยดำปิดเลย
ดำปิด
ตัวดำชะโดดำนะครับตัว
กิโลนะ
ดำปิดเลย
นี้ ตัวเข้าตัวเข้า
เดี๋ยวค่อยๆจูง อู้
เย
เรียบร้อ้ ย
โอ้โห
อุ้ยไซส์ตึงอยู่
ใหญ่มาก
4-5 มีอยู่
นี่ทุกคนชะโดตัวแรกของปีนี้นะจ๊ะ นี่ไม่ธรรมดานะจ๊ะ สุดยอดเด็กตกปลาแอร์ไลน์ค่ะทุกคน อันนี้เมย์เปลี่ยนตัวเบ็ดเป็นตัวเบ็ด 6O นะสำหรับงานชะโดเลย ก็เดี๋ยวช่วงสายๆเนาะเดี๋ยวเราจะตีชะโดเหยื่อสดกันนะคะ เพราะว่า พอแดดร้อนแล้วมันก็ลงลึกแล้ว วันนี้หมานมากค่ะ ขอบคุณนะคะ อาจารย์สมเกียรตินะคะวันนี้เป็นสาย
เฮ้ยสมชาย จานชายจานชาย
สมชาย
สมชาย
เขาเกลียด
เปลี่ยนชื่อซะแล้ว
เกลียดชื่อ
อาจารย์สมชายปะโถ ปลาไหลซิ่งค่ะทุกคนนี่ส่วนหัวของเรา หั่นเป็นท่อนๆแค่นี้ไป
นั่นแหละสวย
เดี๋ยว
ส่งสายออกไปเลยให้มันลงไปไม่งั้นเดี๋ยวปลามันไหลกลับเข้ามา
เล็กๆไม่ ใหญ่ๆเอา ชะโดที่นี่ไม่ธรรมดานะ ไม่เชื่อถามพี่บอย มีถึงไซส์ไหนคะ
8-9 โลมีแน่นอน เขาอีกแล้วเอนจอยได้8 โล
โอ้ย เสียเลยตึงมือเลยตึงมือเลยอะ ก็เดี๋ยวถ้าใครได้ไซส์ใหญ่กว่าก็เป็นคนชนะไปเลย
ได้
ส่วนคนแพ้ทาหน้าดำครึ่งหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปปักเป็นรูปโปรไฟล์แล้วก็ปักหมุดข้างบนด้วย
หน้าเพจ
หน้าเพจ1 เดือนทุกคน
ได้ เริ่มเลย
เดี๋ยว
มาพร้อมกันเลยค่ะ
เข้าเลยครับเข้าเลย
4 คนก่อน
พี่เมย์ครับ
อันนี้คันหนู
เอาครับเดี๋ยวแป๊บนึง
ยังไม่หยุดเลย
ไม่ต้องรอหยุด
ครับ
เดี๋ยวมันปล่อยไม่ต้องรอหยุด เอาซับ ตึงไหมตึงแล้ววัด
เอาไปไกลจังอะ
รีบกอเลยรีบกอเร็วๆรีบปั้นเร็วๆให้ตึงแล้วก็วัดเลย
ปล่อยไปแล้ว
ไม่ปล่อยไปแล้วเหรอ
นั่นน่ะสิทำไมมันเบาๆอ่ะ
หลุดไปแล้ว
โอ้โห
จะได้แต้มนำแล้วโอ้โห
โอ้ยนี่ขนาดปลาไหลยังทำหลุด โอ้ จอย
เอาอีกแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกอให้ตึงแล้ววัดอย่ามือไปหยุดสาย
อะไรวะ
วิ่งไม่หยุดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเลยวัด
โอ้ย
พอโอเคสวย ค่อยๆเล่น
อะไรวะกินคนแรกเลยวะ
ได้นะจอนกติกาว่าไงนะ ฐานะดำเดือนหนึ่ง
โอ้ยยังไม่ตัดสินเดี๋ยวรอดูของเราก่อน
อ๋อเขาวัดกันที่ตัวใหญ่เขาไม่ได้วัดตัวแรก
ตัวแรกกันหลุดไปแล้วจอนเดินไปหัวนู่นเลย
มันจะพันกันพี่
มันจะพัน
อุ้ยเดินเลยเดินออกหัวไปเลยเดี๋ยวมันเข้ามามุดเดินออกหัวไอ้โดน
เฮ้ยคัน
โอ้ยเกือบแล้วเห็นไหมบอกแล้วให้รีบออกไปช่างมันช่างมัน
เป็นแล้วเป็นแล้ว
นิดเดียวจอย
โอ้ยตัวใหญ่ว่ะ
อย่าเพิ่งดีใจมันอาจจะขาดตรงเข้าไม้ก็ได้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยล่วงน้ำไปจอย
โอ้ยล่วงแล้วมั้งโอ้ย
ขันไว้ขันไว้
โอ้โหละคัน86
นี่ยังไม่ย้ายยังไม่ย้าย
โอ้ยเดี๋ยวเจอของเมมี่16 โลบอกเลย
เจอวันไหน
โอ้ไปอยู่
อ้าววันนี้แหละวันไหนอ่ะอ้าวจะขึ้นได้ไหมหลุดขาด
อ้าวพี่แม่พวกเดียวกันปะเนี่ย
อย่า เก็บสั้นมากจอยอย่าเก็บสั้นมากอย่าเก็บสั้นมากปลายปล่อยหน่อย
อุ้ย โอ้
โอ้โหจอย
โอ้ย อุ้ย
ไซส์ไหนเนี่ย
7 มี
มีเจ็ดอีกแล้วเนี่ย
7 มี
เข้ามาลากเข้ามา
เปิดหน้าลอกเลย
ลากเข้ามาเร็วจะหลุดแล้วย้อนครับ
เอาหัวเข้าโอเคย้อนเลย
ย้อนเฮ้ยโอ้ย
เรียบร้อย
อุ้ยแม่งตัวเบลโล่เลยว่ะ
โอ้
เอาดูดิ
เมื่อกี้คัน
อ่ะเดี๋ยว
เกือบหักเลยอ่ะ
ให้ส่งตัวไหนเข้าประกวดตัวนี้หรือตัวไหน
เอาตัวนี้เลยเอาตัวนี้เลย
ให้เลือก โอเคโอเค
อย่ามาทำให้เราไขว้เขวดิโอ้โหเนี่ย
สรุป6 จุดเท่าไหร่
ไหนอยู่ตรงไหน
ทางนี้ป่ะ
ดูยังไงวะดูยังไงก่อน
อยู่ตรงไหน
ทางนี้ป่ะ
นี่ไงมันจะอ่อนหน่อย นี่
ประมาณนั้นแหละหย่อนหน่อยหย่อนหน่อย 7หย่อน
ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
7 โลมี 7 โลมี
หน่อยแล้วกัน
ถ้านับจากประสบการณ์ที่สั่งสมในการ
โอเค
ไปโมซะแล้ว
ตกชะโด
ไปติดโมซะแล้ว
ไปเวโมซะแล้ว
โอ้โห
จากประสบการณ์ที่สั่งสมมา2 เดือน
ยังไงสถานการณ์ตอนนี้
เราเปลี่ยนไปตกหน้าดินแล้ว
อืม กระโดด
คันจิ๋วคันจิ๋วระหว่างรอเพราะว่าตอนนี้เงียบเหลือเกิน
ระหว่างรอ
อืมต้องใส่
เอาแล้วถ้าพี่ไม่ได้ปลาล่ะ
ก็มีวี่แววว่าจะแพ้น้องอะนะ ต่อให้เอาตัวเมื่อเช้าส่งเข้าประกวดก็เท่านั้นแหละไม่ทันหรอก
นาน อืม
กินทุ่นครับกินทุ่นครับตอนนี้ปลากินทุ่น อุ้ยสวายมาแล้วทุกคน
สวายเว้ย
ได้ปลาแมวแล้ว
โอ้เต็มเลย
ชะโดมันไม่ยอมกินอ่ะ
มันมีตัวใหญ่แต่ตัวเล็กมันกินก่อน
วับเย่
สวายอะไรนะ
ฮะ
สวายอะไรนะเมื่อกี้เนี้ย
สวยจ่อย
สมัยจ้อย
ฮะ
ไหนขอดูก่อน
นี่จะเอาขี้เถ้าไปยัดปากแล้วเหรอ
ขอดูก่อน
นี่เอาแค่นี้พอแค่นี้พอนิดเดียว
อืม
เนี่ยคือนิดเดียว
คนโดนไม่มีสิทธิ์เลือกค่ะอ๋อ
เอาอีกฟองอีกฟอง
เออมา อ่ะคนบอกน้อยไปอ่ะมา
หน่อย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  จมูกก็ไม่โดนเลยไฮไลท์หน่อย
เออ
โด่งๆนิดนึง
โอ้ยรูปนี้เราจะไปอยู่หน้าเพจนะจ๊ะ
พอแล้วมั้ง
ยัง
ขอ test หน่อยดิ
อ้าวอ้าวโดนไปด้วยอีก
ขอ test พอแล้ว กลิ่นยาแบบเต็มจมูกมากอะ
ชัยนาทดีๆมาให้แกล้งหลัง
มา